จุดแข็งแยกขยะ จุดอ่อนคนที่บ้านไม่แยกด้วย ก็พังกันหมดนะสิครับ พี่ก้องเคยผ่านจุดนี้มาแล้วครับทำยังไง คู่มือแยกขยะกับก้องกินกรีนตอน พ่อแม่ลูกญาติแฟนรูเมททำยังไงให้คนที่บ้านร่วมแยกขยะไปกับเรา ข้อแรกครับคือต้องให้ความรู้ครับ อย่าเพิ่งคิดว่าคนที่เขาไม่แยกขยะเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่รักโลกนะครับ อาจจะไม่ใช่เสมอไป เขาอาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจก็ได้ครับว่าแยกขยะแล้วมันดียังไงทำไมเราต้องแยก หรือว่าถ้าไม่แยกเนี่ยมันเกิดผลเสียอย่างไร หรือว่าต้องแยกยังไงถึงจะถูกต้อง เราก็ต้องค่อยๆครับหาวิธีการเล่าและให้เห็นถึงข้อดีของการแยกขยะครับ ยกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้าหรือว่าหมวกใบนี้เนี่ยครับเนี่ยเขาทำมาจากขวดพลาสติกที่รีไซเคิลนะสามารถหมุนเวียนกลับมาผลิตเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ต่างๆ ได้ ให้เขาเห็นข้อดี หรือจะเป็นการแชร์ภาพข่าวนะครับ ขยะที่ตกค้างตามธรรมชาติ แล้วก็ไปทำร้ายชีวิตสัตว์นะครับ หรือจะเป็นการเล่าให้เขาฟังนะครับว่าการแยกขยะไปเนี่ยพี่รถขยะเขาก็ไม่ได้ไปเทรวมกันแบบที่เราเข้าใจผิดนะเนี่ยแต่ละส่วนเขาก็มีการแยกขยะที่ท้ายรถขยะด้วยนะครับ เป็นการปรับความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ หรือง่ายๆเลยครับ จะส่งคลิปคู่มือแยกขยะของพี่ก้องกินกรีนเนี่ยนะครับ ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ครอบครัวบ้างนะครับ ส่งเข้าไปเป็นประจำบ่อยๆบ่อยๆ แทนการที่จะไปเล่าด้วยตัวเองนะครับ เมื่อเขามีความรู้มากขึ้นนะครับ มีแรงบันดาลใจมากขึ้น ก็จะหันมาให้ความร่วมมือในการแยกขยะกับเรามากขึ้นครับ ข้อที่2ครับทำให้ง่ายที่สุดครับ จัดมุมแยกขยะในบ้านเนี่ยให้เขาทำตามได้ง่าย อย่าไปซับซ้อนจนทำให้เขางงนะครับ เริ่มจากการเขียนป้ายสื่อสารให้ชัดเจนนะครับ จะได้ไม่ต้องคอยบอกกันบ่อยๆ แล้วก็เริ่มจากการแยกประเภทที่ง่าย ๆ ก่อนนะครับ เช่น แยกเศษอาหารนะ อย่าเอาเศษอาหารไปเทรวมนะ หรือว่าเนี่ยแยกขยะรีไซเคิล แยกขยะอันตรายนะ วางถังขยะให้ทิ้งง่ายๆนะครับ อยู่ใกล้ๆมือนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำให้มุมแยกขยะเนี่ยเรียบร้อยและก็ดูสะอาดด้วย สมาชิกจะได้รู้สึกว่าการแยกขยะไม่ได้ทำให้บ้านรกนะครับ ข้อ 3 ครับทำให้เขาเห็นประโยชน์ครับผมก็คือเห็นประโยชน์จากการที่แยกขยะ เช่น ขยะรีไซเคิลบางอย่างเนี่ยนะครับ เราสามารถไปขายได้ เมื่อได้เงินมาก็ได้เป็นค่าขนมเล็กๆ น้อยๆนะครับ หรือว่าจะเอาไปส่งตามจุดรีไซเคิลก็แลกมาเป็นคะแนนเพื่อไปใช้ในห้างได้ หรือจะเป็นการบริจาคขวดรีไซเคิลเนี่ยเพื่อการกุศลต่างๆ ข้อ 4 ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะครับ หากสมาชิกในบ้านเนี่ยเขาอาจจะยังทำไม่ถูกบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปบ่นอย่าเพิ่งไปตำหนิหรือต่อว่านะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกัน แล้วเขาก็จะปิดประตูไม่ให้ความร่วมมือในการแยกขยะกับเราไปเลยนะครับทำตัวเป็นตัวอย่างทำให้เขาเห็นเลยครับว่าอันนี้ต้องแยกยังไงทำให้เขาเห็นอย่าเพิ่งบ่นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้ามีเวลานะครับก็หาเวลามาพูดคุยทำความเข้าใจกันอธิบายกันนะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มทำถูกแล้วเนี่ยอย่าลืมชมเชยเขาด้วยนะครับเขาจะได้มีกำลังใจ และนั่นก็คือ 4 ข้อเบื้องต้นนะครับที่ผมใช้จากประสบการณ์ตรงของผมเองเลยนะครับในการเปลี่ยนคุณพ่อวัยเกษียณที่ไม่เคยแยกขยะเลยนะให้หันมาร่วมมือแยกขยะกันที่บ้านนะครับการแยกขยะเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าเราทำแค่คนเดียวนะครับมันจะต้องร่วมมือกันหลายๆคนนะครับถึงจะเห็นผลเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับในการส่งต่อกำลังใจนะครับส่งต่อถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนที่ใกล้ชิดให้หันมาร่วมแยกขยะและก็รักโลกไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน่านแซนด์บ็อกซ์ด้วยนะครับที่สนับสนุนให้พี่ก้องทำคลิปนี้ออกมาเพื่อชวนทุกคนมาแยกขยะและก็ดูแลธรรมชาติและโลกของเรานะครับยังมีอีกหลายวิธีนะครับที่จะทำให้โลกของเราดีขึ้นด้วยพลังของพวกเรานะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจเรียนรู้รักป่าน่านนะครับพี่ก้องก็ชอบเข้าไปดูมากๆเลยนะครับและก็อย่าลืมติดตามคู่มือแยกขยะคลิปต่อไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า